หมึก
แมงกะพรุนหรือเปล่า
อ้าวแมงกะพรุนหรือปลาหมึก
ไม่น่าใช่ปลาหมึกนะ
ปลาหมึกไหน
แมงกะพรุน ไหนเปิดดูในเน็ตดิมันใช่ปลาหมึกหรือเปล่า
ใช่เปล่า
ไหนเราเปิด
ไม่ใช่อันนี้เป็นปลาหมึก
แมงกะพรุน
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 ปลาหมึก
เสร็จแล้วอ้าวจระเข้ตัวนึง
ปลาหมึก
ปลาหมึกกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9ตัวเองเหรอ
9ตัวเองอ่ะ
เนี่ย9ตัวของนาง โอ้
จระเข้
จระเข้เหรอ จระเข้นะเอาไป ได้เปล่า ได้เปล่า
ได้
จระเข้ของนาง
อ่ะแกน นั่งเก้าอี้นะ นั่งเก้าอี้
เล่นทรายไม่ให้สระผมเหรอ ฮะ เล่นทรายแล้วสระผมไหม อ้าวเงียบเลย ได้เปล่า
ได้
จระเข้กี่ตัวละ
เดี๋ยวปลาหมึก
เอาเขาไม่กินเลี้ยงกันเหรอ เขาจะบอกเขาไม่กินเลี้ยงกันเหรอ
อ่ะ
เอ้า
เอา
ก่อนจะเพจยังมาไม่ถึงนะ
มึงระวังตัวต้องหนี กลับบ้านตลอดตอนนี้
เอ้า ไม่ได้ว่ะ แล้วจะส่งให้ปู่ดูน่ะ มีเค้กกี่อัน เอานับ มีเค้กกี่อัน
ใบ
มวยก่อนดิ
มวย บี ใบ บุญ ดับ
ปั๊ม
บัม
มวย
มวย บี ใบ บุญ ดับ